จะร้องใจแล้วเชิญพี่ไปเป็นเกียรติในงานพูดทั้งวางมือสะอื้นในอก สุดทั้งวางมือสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกท่วมอกหาสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานสู้รบมาแหลกลานไม่เคยพ่ายใครสนามรบชายแดนมีน้องควันพื้นที่ยังอยากยืนไม่เคยเกรงหน้าไหนปราบมาทั่วทิศป้องถิ่นของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่
ขอเสียงผู้สาวร้อยเอ็ดแน่
บอกความสุขพี่น้องครับ
แม่ตัวสำรอง คงต้องตรอมงำลาวันเล็กไม่มาน้องเฝ้ามองนาฬิกาเวลาจะถึงเที่ยงคืนหัวใจมันวิวมันเอ็นเพราะเป็นแค่ตัวสำรองนอนร้องไห้ดังถูกลืมแทบติดแต่ปวดกล้ำกลืนวันคืนเฝ้ามองประตู ที่ทางใดไม่อาจห่วงห่วงเข้ามาชื่นชู เพราะเขามีคนดู ดูแลคอยเป็นแม่สีเรือน ช่างคนบ้านน้อยอารมณ์ก้อยคุยยามเขาบ้านมาเยือนหายหน้าไปเป็นเดือนไม่เหมือนแรกตอนเจอกั มันแสนเศร้าแสนเศร้าและเข้าหลอดหน้าต่างเห็นเขาเมาอยู่ข้างพื้นที่กับซ้ำฟ้าบ้านใหญ่นั้นบ่ยอมลอยมาหาไอ้บอกหวนซ้ำพาส่วนเกินมาคนนี้ ไม่มีความหมายเหมือนต้องหมดมาใจทำให้เราลงได้ตั้งใจถวายให้ปีต้องมีหนึ่งแล้วเพียงรอก็ลอยไปรอรอนอนงอนทั่วนาตามีคงตกดอกพร้อมกันชื่นชีวันแล้ววันเราไม่มีแม้เงาที่เขา จะมา อยู่แค่เดียวห่วงโต ใจอยู่อย่างไรฟ้า ยา รอคอยพันรยา เวลา ชายากับทองส่วนเกินอ้างว้างกอดหมอนมุ้งนอนน้องตาลองกินน้ำใต้กอดน้องคงชื่นชาเธอนานถึงลม งมหารัง หารังเพื่อใจกะวางฟังบ่มีเขายอกเย้าเงาล้นพื้นโคมคิดบ่หมดสิคอยเคียงเคียงหูเสียงประตูเคยดังกะบอกหา เลยนะ
อีกหนึ่งผลงานเพลงสุดท้ายก่อนเข้าสู่บรรยากาศงานโชว์ ในรูปแบบของพลังใจเกินร้อยพี่น้องเป้าหามองเด้อ สวัสดีครับ เทเหล้าขาวบักสองสาวลงในแก้วเอาอีกแล้วบักโสตายไทยบ้านยัง คนยังเหล่าเราในเรื่องรางวัลดื่มให้มันสาใจไม่เคยแพ้เพราะว่าเขาเห็นเราไม่มีค่า คำสัญญาเคยรักษาก็ดันแพ้ ที่มาโดนคนหนอคนอย่างพันแต่ ฉีกบาดแผลสองเราเผาทำลาย อธิบายได้ไหมให้ลืมก่อนขอบางอ่อนแต่กล้าก็แต่ใช่ไหม เพราะคำเจ้าคิดดูรู้แก่ใจ มันเขาหลายดังไอ้ผิวคน เขียวใจ ขอบคุณคุณแม่เด้อครับ อายไทยบ้านที่พากันเบาว่าเด็กน้อยยังมีหน้าเป็นคนแท้แก่เขานอกจากเราบ่มีผู้จริงใจกินให้มันเมาบางสิหายลงเธอหน้าเอาความช้ำที่มาทำให้ใจมนให้ลืมความละจำน้องจะเคยจ้องหักแก่ สายแอนแมนเมื่อแห้งยังกับเขาก็เอาหนีพักเมาสดน้ำเท้าอยู่ทางนี้ ทำความดีไม่ขึ้นก็ให้มันมึนจะลืมโลกไปเลยวันน้องเข้าเรือนหอ อายมันพอบอกกล้าไป เลยด้วยเนื้อความเฉยเมย เลยหนีมาลอยมาเอาขอเอาละเอาเป็นเพื่อนยามตรม เราคงผสมความช้ำพี่ แก้วนี้แด่คนดีที่เคยชม ฉลองชัยวันเจ้าสุขสันต์อีกแก้วนั้นจะเผาความช้ำรองที่เหลืออีกสองสามกลมจะดื่มให้คุ้มมาทมความร้าวราน บักโสตายบ่คืนอายไผเบา ตอนน้องเจ้าเข้าพิธีแต่งงาน วันเขาผูกคอต่อแขนไอ้ดื่มเหล้าแทนไฟไปผูกควัน เหล้าแก้วนี้ดื่มอ้อยพอลูกคลานที่เหลือนอกนั้นจะดื่มมันเพลินเพลิน ขอบคุณนะครับ
พี่น้องเสียงปรบมือดังๆแน่ขอบคุณเรายินเสียงปรบมือทุกท่านผ่านพ้นไปช่วงแรกๆนะครับเตยถาพี่ถาน้องเข้าสู่สถานล้านเพื่อนคำขึ้นมานีกับงานม่วนเส้นกินแซบนะครับผมของดีวิถีโพชัยขอบพระคุณท่านทีมงานคณะผู้จัดทุกท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คณะกรรมการการจัดงานให้โอกาสมาลำใจเกินเราได้มาสมโภชในการในงานคำคืนมานีพี่น้องม่วนเส้นอยู่น้ำกันจนฮอดวินาทีสุดท้ายนั่งลงเด้ออีแม่นั่งลงเด้อฟังนั่งนั่นเด้อนั่งลงสะกอนอย่าเฝ้าเมื่อถ้าเมื่อพร้อมหมอลำพลละเนาะนะครับมื้อนี้มอบความสุขในบรรยากาศการโชว์ปีที่10ฝากการบริการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับหมอลำใจเกินร้อยไว้ด้วยแล้วกันนะครับบริษัทเทเวดี้ดีไลท์จำกัดสื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจรผลิตภัณฑ์มอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อการรักเส้นผมให้มอสแคร์ดูแลคุณปุ๋ยตากระต่ายปุ๋ยที่เกษตรกรมั่นใจผลผลิตจะต้องปุ๋ยตากระต่ายเบอร์ดี้โลบัสต้าถ้าโลบัสต้าต้องเบอร์ดี้ถึงใจหลายๆเด้อนะครับสำหรับทางกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าฝากทำผลิตภัณฑ์บอลแค่แน่ละกันครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ของทางหัวหน้าบอยซิริชัยพี่น้องแฟนเพลงผู้ใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมนะครับไม่ว่าจะเป็นผมขาดหลุดร่วงหรือมีรังแคอย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับทางแชมพูสระผมพร้อมด้วยทรีทเมนต์จากทางผลิตภัณฑ์ของบอสแคร์ใครที่มีกลิ่นปากเหม็นบูดมีครับตัวเหลืองมีครับกาแฟทางบอสแคร์ก็มียาสีฟันรอบบริการพี่น้องด้วยกันมี2สูตรนะครับพร้อมด้วยครีมอาบน้ำดีราสกินของคุณแอนอรดีแล้วก็ครีมอาบน้ำปุริสายชาวเวอร์เจลผู้ใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามที่ด้านหลังเวทีของหมอลำใจเกินร้อยกันได้หรือพี่น้องจะทักไปซื้อทางเพจของผลิตภัณฑ์บอสแคร์ก็ได้เนาะนะครับฝากไว้นำสำหรับทางผลิตภัณฑ์ของบอสแคร์ค่ำคืนวันนี้หมอลำใจเกินร้อยพร้อมทุกระบบพร้อมทุกมิติที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆจากบ้านเลขที่111บ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนี่คือถิ่นฐานบ้านเกิดที่กำเนิดทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบัดนี้ขอนำพาพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศความสุขความบันเทิงนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเชิญครับ
นี่คือเรื่องราวของความฝันที่ไม่ได้เริ่มต้นจากแสงไฟอันตระการตา แต่เริ่มต้นจากผืนดินที่แสนอบอุ่น จากทุ่งนาที่เคยใช้เป็นเวทีฝึกซ้อมร้องเพลง นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อ บอย ศิริชัย ผู้ซึ่งมุ่งมั่นที่จะนำพาศิลปะหมอลำให้ก้าวไปในทิศทางที่สดใสที่สุด